เว้าบัดนี้
อ้าว
บันทึกเด้อ
มาแล้วมาแล้วมาอีกแล้วสองตัวอีแม่ใหญ่
เทเลซิกเทเลซิก
ฮักเขาไม่มีไว้ก็บ่ฟัง เฮ็ดหยังน้องงับงับ แม่หยังยัดหยังเขาใต้ดังอะนะ
แม่แม่
เออ
มาทำไมวันนี้น่ะ
คุณลี่คุณลี่ คุณลี่ สบายพี่สบายน้องยกบาทแน่เนี่ยสวีดัสเพิ่นแน่เนี่ย
สวัสดีครับ
เนี่ย เนี่ย มื้อนี้เพิ่นเป็นเอ่อโปรโมเตอร์ เพิ่นกำลังซอย
ซอยจูครับ
ซอยบักห่างๆเขาเอิ้น ซอยห่างๆซอยจุก็เอิ้นพี่น้อง
เออปรุงมาให้เจ้าที่
เอาพาพี่พาน้องมาเบิ่งมื้อนี้
บ่ปรุงเนาะ
ยายจื้นหลงโลโอ้ยายแหลมหลงโหลหลงโหลดมาฮอดปี มาฮอดบ้านไอ้นางจื้น เออผัวอีตอมนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่ามากำลังบ้านเพิ่นกำลังต้อนรับขับสู่เพิ่นกำลัง เฮ็ดอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยนะโอ้ยบัก
เอาไปทางนี้ก็ซอยจุ
บักซอยห่างซอยจุ
ไปทางนั้นก็
เดี๋ยวว่างกินให้บ้างนะ
ไต่กลมไต่กลม
พุ่นจากของเพิ่น
ไต่กลมต้มไก่
เจ้าของบ้านเนี่ยเจ้าของบ้านเหลียวมาพี่เจ้าบ้านเนี่ยเจ้าของบ้านรบกวนเนี่ยครับเออคนเลี้ยงม้าก็มาพี่น้อง
เฮ้ย
นี่ไหม
แม่สุภาพลำเพลิน
เห็นเลี้ยดอกเพิ่นนี่ มันคนเลี้ยงม้าเนาะคนเลี้ยงช้าง
มีแต่ลำเพลิน โอ้
มีแต่ช่อง
อันนี้คน
ยายแหลมเบาหวาน Official บ่
มื้อนี้จะละลายให้จักว่าอัน
เออเบาหวานว่าพี่เสี่ยวแล้วเด่น
อันนั้น ยูทูบเบอร์หลายเนี่ย
อันนั้นคนเลี้ยงสร้างเนี่ย
เออคนเลี้ยงช้างเนาะ
ชวนกัน
อันนี้อันนี้คนเลี้ยงครอบครัว
ชวนกัน ช่องไหนเนี่ย
อันนี้คนเลี้ยงตอมต้น
อยู่เรื่องต่อ
ใช่
คนเลี้ยงตอม
มันมีทั้งหมู่หมู่บ้านกกมีทั้งหมู่บ้านกก
อันนี้คน คนเลี้ยงหมอน
ลิง
โอ้เลี้ยงม่อน อ่าเลี้ยงลิง
หลายช่องวันนี้มี
มีลิงอยู่วะ
อ่ะมีอยู่เฮียน
อันนั้นก็
เออได้โอกาสไปได้เวลาไป
แยก
เอออันนี้
อันนี้แม่บ้านเขากินดอกอันเนี้ยมูนี่
เออหัวเลี้ยใหญ่พี่น้องนี่หัวเลี้ยใหญ่
ครับ
มานำเพิ่นนี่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 
สวีดัสสวีดัสครับ
อ่า นี่ละนี่ละ นี่ละเขาเอิ้นบอสโจบอสโจ
เอาเจ้าไม่ได้หูดิ
เออ ฮะ
เอาหูไป
เขาก็หูหมดแล้ว
บอกบอกพี่บอกน้องเพิ่น
อันนี้อันนี้ปล่อยไฟ
เอ้าเราทีหลัง
ปล่อยฝ่ายเนี่ย
ฮะ
หมู่เนาะ
ปล่อยไฟ
เราทีหลังหมู่เราก็บ่ทันเห็นเนาะ
ไปซื้อเนื้อเขาเจ้าว่าปล่อยฝ่ายว่าซั่น
ห้วย
ผมเลยว่าป๊าดเขาเป็นปล่อยฝ่ายได้นี่ คนเลยยิ้มนะเพราะว่าเอา อันปล่อยฝ่ายตะกี้เรารอก็นี่ว่าซั่นแขวกับบ่วองพะนะ
อยู่ไสล่ะพาไปพาพาไปพาไปเบิ่งแหน่เด้อ
อยู่สมเสาบ่ซื้อเนี่ยน่ะ
มันเขาเจ้าตาปีนบ่
ก็จังว่าเราค่าเบิ่งแตะเนื้อบ่เราบ่เบิ่งโลกโซเชียลบ่บ่เบิ่งกันอีหยังบ่ซั่นดอก
ปล่อยไฟไปนะ
เออปล่อยฝ่ายว่าซั่น
สงสัยสิ ตาไล่ขวางว่าเบิ่งผิด เออเสียงหัว
ปล่อยไฟ
เสียงหัวแปลกๆเว้ย โอ้ยโอ้ยคุณแม่ยายแหลมตัวพี่น้องเกิด เกิดรุ่นเกิดเกิดรุ่นลูกเจ็ดปีเป็นตัวเนี่ยเนี่ย
มาวันนี้มาด้วยกันมาด้วยกัน
นี่ล่ะ มาด้วยกันมาด้วยกัน
ฝากด้วยนะครับนี่
เอา
เออมาเออมา
คือฝากไว้แท้
เมียนมาฝากกาแฟเสเดอร์จ้ะครับนี่
โอ้อันนี้ หมอหมอมี
คือบอกมาซิมก่อนก่อนสิฝาก
ขายกาแฟ อันนี้ขายกาแฟ
ขายกาแฟ
เออพวกพี่น้องอยู่ฝั่งพวกนั้นคือสิเห็นเนาะพวก โอ้ยป่ายืน
อำเภอเพชรบ่แม่นไปเมืองเลย
มันมันเลยนี่อันนี้ลาวนี่นี่เว้าลาว เออมันใกล้ๆกัน
สั่งกับพ่อแหลมก็ได้เนี่ยนะครับแม่น
เออได้
สั่งกับพ่อแหลมก็ได้โทร
เออ
อย่างกับพ่อ
โทรสั่งโทรหยังจากได้พี่น้องไปไปลองเบิ่งจากกองสองกองก็ได้กองละสามร้อยเอาหวย
ผู้ใดอยากได้
แม่มาปิดบัดนี่
แม่น
แม่มาปิดบัดนี่
เมืองมาตีกาแฟอะไร
กาแฟ
กาแฟเสดิร์ด
อ่าขึ้นแล้ว
กินแล้วมันเป็นไงมันจะเสด็จเหรอ
เออเอา
อย่างนี้ไหมครับ
กินแล้วเอามาชิมดูซิมันจะเสด็จไปถึงไหน
กำลังจะชง
เสด็จถึงบ้านแพงไหมนี่
ทางนั้นเพิ่นก็กำลังซอยจุพี่น้อง
นี่เลย ตับก็มีนะเราตับมาหาตับให้ผู้ถอนนะ
คน
เดี๋ยวโคตร
อืม
แซ่บบ่
กินได้อยุติ
ต่อจุครับ
เอาผู้สิวเปียกกับสิวเปียกเอาผู้สิใส่
พ่ออยากกินตับพ่อ
ตับพ่อ
อยากกินตับพ่อ
ฮะ
อยากกินตับ
เอาเนี่ยเอา
หลายคนหลาย
อุ้ยอุ้ยเอาเครื่องออกเครื่องนึง
โอ้ยมันนี่ช่วยให้
ดูเนาะ
เครื่องมันเครื่องมันใหญ่
บ่ใหญ่หรอก
มันไงดอกพอเลย
เอามาแล้วเขียว
เอาเอาเอาเลย
เป็นหยังเขียวจังบอง
ฮะ
เป็นหยังที่เขียวบองเขาเจ้าบองเจ้าเนี่ย
แขวมันออก
มันเป็นหยังมันจังออก
ตามบ่
เออ
บ่ไปนำ
มีโอกาสมา
เจ้าคือมาใส่เขียวไหมแน่
ว่าท่านมีเงิน
มาใส่จุ
โอ้ยเด่นหนึ่งจักบาท
บ้านยายจืนสุดยอดเลย
ต้องไปให้เขาวัดเบิ่งกันแล้วว่า
มันบ่นี่ซอยจุ ว่ามึงบ่ได้มึงบ่ได้กิน
เจ้าเจ้าขี้
ในสาวหน่อยนี่บ่คือบ่ยี่นี่
เป็นตำหยังให้เจ้าทะเล
เพราะว่าอยากให้พ่อแหลมกิน
เมื่อนั้น
แม่ไข่หลังมันนี่
เนี่ยไข่หลังนี่ของแท้เด้นี่เราว่าของเราตาย
มาจากไปเที่ยวโลตัสว่าซั่น
หิว
เอานี่ผมเป็นคิ้วกระทางคิ้วก็ต้องกิน
ไปยังไง
เพราะว่ามันสิฟื้นตัวขึ้นมา
ไปเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้
บ้านยายจืนค่ะพี่น้อง
สภาพ
ไปซะ
ใช่นี่
บ่ได้มายามบ้านยายจืนโดนแล้ว
เพราะว่ากาแฟเสด็จตั้งใช่มาไหนมา
ไปเบิ่ง ยายตอมเราเฮ็ดหยังกิน
กาแฟเราเดินกันได้สามารถที่เรากินอันนี้ก็ต้องขาย
อันตอมสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าไอ้น้อย
อ่าแฟนยายจืนค่ะเฮ็ดหยังกินน้อ
ต้มไก่จ้า
ไก่ต้มอ้าวป้านาดเฮ็ดหยังอีกบัดนี้ อ่อม อ่อมบ่ อู้เพียอืมอืม คนคนนี้ไป
ค่ะสำบายดี
สำบายดีค่ะ
เห็นกันโดน
ป้าดบ่แม่นสิเกือบ ป้าดบ่หลายปีแล้วบ่
หลายปีแล้วเด้
เนาะ
อย่างนี้จากกัน
ป้าด แม่สุภาพถามว่าอัน เจะเคยมาหนีจักเทียบ่วะนะ มามาก็จนจำบ่ได้แล้ว
แต่ว่าต้องอยู่เสียงอีสานมาก่อนเนาะ
แม่นจ้ะ
จ้าตะกี้อยู่เสียงอีสาน
ป้านาดแดนเซอร์เก่าเด้เนี่ยเออ เออ
รุ่น
ตะปูตะปู
ห่วยออกมาเด้จักปีแล้ววะ
เออตั้งนี่ก็
ไปเก็บไว้สิบกว่าปีแล้ว
ต้มไก่ต้มไก่บ้านเลยพี่น้อง
แล้วลูกไส้หลากับสิบกว่าปีแล้วเอาคิดเบิ่งออกจากเสียงอีสานตั้งแต่อายุสามสิบห้าปีเดี๋ยวนี้สี่สิบหกปีแล้ว
ปานาดไปไสบ่ได้ยากไผเด้พี่น้องว่าแต่มีเครื่องให้เราเฮ็ดกินเองเลย <coughs> บุกครัวอยู่บ้านยายจื้นมานี่ทางนอกเพิ่นก็ซอยจุทางนี้ก็สิต้มไก่อันนี้ก็มาเหมียวสาวขายกาแฟมานบ่เมื่อคืน
จ้ะ
มานบ่เมื่อคืน
มานอยู่จ้า
เออ
เหนียวลงไปขายข้างนอกเลยบ่
แม่นจ้า
เพิ่นเพิ่นอยู่ประจำบูธเลยเด้
บ่ประจำบูธเลยบ่ว่ามันย่างขายไปที่มันเหยียบขี่ไปข้าวสารคนละตีจ้าเกลือเกลืออยู่นี่ก็มี
เดี๋ยว อ่าเพิ่น เพิ่นเศร้าเต้นแล้วเด้เพิ่นเศร้าได้เต้นแล้วเพิ่นเป็นสาวกาแฟ
บ่ต้มน้ำร้อนหาไอ้เหนียวมันจะกาแฟ
เอาวางไว้ได้ลูกโอเคแม่เหลือของเหนียวมาแล้ว
ไม่จงไม่ทันว่าฮ้อน
ทางนี้เพิ่นก็สิ
มาอย่างมัดผมกัน
แจกกาแฟเสดิร์ดชิมกันแน่ต้มไก่ไก่ต้มกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อเขาง่ายตาเหลือกเด้เนาะปลาหลานเด้อแม่นอยู่บ้านเฮาก็กินจังซี่แหละว่ามื้อหนึงเฮาบ่ได้กินข้าวหลายคาบดอกพามาบุกบ้านยายจื้น ดอทคอม เพื่อกำลังเลี้ยงสิงโตทางพุ่น
เป็นกาแฟผู้ชายดิเขาถาม
ก
าแฟผู้หญิงก็มีอยู่สิ
นี่
ว่าเสด็จคือเป็น
แล้วมันมันสิเป็นไง
นายสถิตช่างชัย
มันสิจำแนกว่าไหนคือกาแฟเสด็จสุขภาพกาแฟเสด็จผู้ชายกาแฟเสด็จ
อาจจะว่า
นี่
แม่ว่า
นี่มีอยู่ด้วย
ที่เราขึ้นฮอดเลย
จะเดินไปแนวนั้นอีก
ขึ้นฮอดพอเขา
กาแฟเสด็จแต่สนใจสั่งเบอร์ได้ก่อน
ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า
เอาเยอะๆลูก
จำง่าย
เบอร์ยังก่อน
ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า
ตะกอนละวันตะกอนละวันเนี่ย
สามเก้าหกห้า
นี่แหละนี่แหละคนเลยทั่วไปเบอร์เขาจะ
สามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า
นี่พี่น้องบ้านยายจื้น
กองมันเบียนเนี่ยกองมันไหนมาหาช่องตัว
ถือโอกาสมาเยี่ยมยามถามข่าวกันเนี่ยเพิ่นกำลังแต่งกิ่งผักกระโดน
ซื้อน้ำมันเศร้าบาทซื้อไม่ละสิบบาท โอ้ยมาเอาเด้อผู้ใด แม่ละเครื่องหลานนั่นล่ะบ่เกียบคน สิบงอยู่ของเจ้าของน่ะ สินั่งบงได้บ่บุ
รถกาแฟก็มาพี่น้อง ขายกาแฟ ป๊าดเบิ่งคะน้าบ้านนั่นดูพี่น้อง เบิ่งต้นคะน้าเพียงแอวพู้น มีคนมางามโพดงามโพแท้ ป๊าดพี่น้องเบิ่งหัวกะหล่ำแหม มา อืม สะออนเนาะพี่น้องหัวผัก โพดโพ พืชผักสวนครัวเพิ่น นี่ อืม หัวเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย นั่นก็สลัด ผักสลัด เพิ่นปลูกพืชผักสวนครัว ปลูกกินเองพี่น้องนั่นก็กล้วย บ่ได้ซื้อหยัง ผักก็ปลูกกินเอง ฝนสิตกพี่น้อง มืดฟ้ามัวดินมาอีกแล้ว ม่วงน้อย แม่หนุ่ยพาย่างเบิ่งรอบๆบ้านเพิ่นเนาะพี่น้อง สะออนแต่คะน้านี่แหล้ว เพียงแอวพู้น เออ ปล่อยเพิ่นโสกันไป อืม นาย นายสถิตช่างชัย ชะอมก็มี ปลูกรอบบ้านเพิ่น เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ คลิปหน้า ติดตามกันแล้วกันว่าแม่หนุ่ยสิไปถ่ายหยังมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ สำบายดีค่ะ